มภะปาปัง
สัมภปาตัง
วินาศสันโต
วินาศสันตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้กล่าวสบประมาท
ได้กล่าวสบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าและลับหลัง
ต่อหน้าและลับหลัง
แก่พระพุทธเจ้า
แก่พระพุทธเจ้า
แก่พระธรรมเจ้า
แก่พระธรรมเจ้า
แก่พระสังฆเจ้า
แก่พระสังฆเจ้า
แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า
แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า
แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า
แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ขออย่าให้มีเวร
ขออย่าได้มีเวร
อย่าให้มีกรรม
อย่าให้มีกรรม
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
ข้าพเจ้าขอกราบเท้า
ข้าพเจ้าขอกราบเท้า
เข้าสู่ร่มผ้า
เข้าสู่ร่มผ้า
กาสาวพัก
กาสาวพัก
เดินตามรอยบาท
เดินตามรอยบาท
พระศาสดา
พระศาสดา
การบวชของข้าพเจ้าครั้งนี้
การบวชของข้าพเจ้าครั้งนี้
ขอมอบบุญกุศล
ขอมอบบุญกุศล
ให้เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า
ให้เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า
ให้แม่ซื่อแม่กำเนิด
ให้แม่ซื่อแม่กำเนิด
ที่พาข้าพเจ้ามาเกิด
ที่พาข้าพเจ้ามาเกิด
ให้บิดามารดาของข้าพเจ้า
ให้บิดามารดาของข้าพเจ้า
ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้า
ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้า
ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า